มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับกลับมาพบกันครับกับรายการดั๊บบิรคิดให้ตรงหลักการกับผมมูอาซ รีอุมาและอาจารย์มุบาร็อกนะครับนาคนาวาอีกเช่นเคยนะฮะเราจะมาคุยกันต่อจากตอนที่แล้วเนี่ยเราคุยกันไว้เกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดซึ่งนะฮะตอนนี้ก็ได้ ประสบวิกฤตกันอยู่นะฮะทั่วโลกเลยนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ยก็ยังถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะฮะที่เราได้ความช่วยเหลือจากรัฐบาลเอ่ยจากบรรดาบุคลากรทางการแพทย์ในที่ต่างๆนะฮะซึ่งมีการคัดกรองมีการกักกันผู้ติดเชื้อนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็ยอดผู้ป่วยของเราก็ไม่ได้สูงมากแสดงให้เห็นว่าเออเรายังพอที่จะควบคุมมันได้อยู่
อืม ครับ
นะครับแต่ก็นั่นแหละมันคือกำหนดการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราพูดทิ้งท้ายเอาไว้ในช่วงท้ายของตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะ การที่เรานั้นเป็นมุมินและได้ประสบกับโรค
ประสบ อืม
โรคระบาดขึ้นมาเนี่ย
อืม
นะฮะถือว่าเป็นความดี
อืม
เป็นความดีในด้านของการที่อัลลอฮ์นั้นได้ส่งบททดสอบลงมานะครับ อันนี้แต่ว่าพูดถึงในในแง่มุมที่ว่าถ้าหากว่าอัลลอฮ์ให้เราประสบเนี่ย เราก็อย่าได้ไปเศร้าโศกเสียใจอะไร
ครับ
เพราะว่าการที่ประสบกับโรคระบาดนั้นหมายถึงว่ามุสลิมผู้นั้นเนี่ยเขาได้รับแล้วนะครับ
อืม
ถ้าหากว่าเขาตายเขาก็จะได้รับชะฮีดนั่นเอง
อืม
นะฮะอันนี้อาจารย์บารอกอธิบายนิดนึงอาจารย์
ที่อาจารย์มูอาซเนี่ยได้พูดมาเนี่ยสอดคล้องกับหลักการของอัลอิสลามเลยอาจารย์
ฮะ ครับ
ว่าการที่เรานั้นน่ะ หากต้องประสบกับโรคระบาดแล้วเกิดรักษาไม่หายหรือว่าจะต้องตายในขณะนั้น
อืม
หรือ อาจจะดูฟังดูน่ากลัวจากรายละเอียดของโรคระบาดที่บอกว่าพอเวลาไอ้ไวรัสโคโรนาเนี่ยมันเป็นเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปสร้างความบอบช้ำให้กับปอดในระดับลึกในระดับเนื้อของปอด
อืม ครับ อืม ครับ
ปอดของคนเราเนี่ยมันจะมีระดับผิวแล้วก็ระดับลึกของเนื้ออย่างคนที่สูบบุหรี่เนี่ยทำลายปอดในระดับผิวอาจารย์ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ร่างกายของคนเรามีความสามารถในการที่จะฟื้นคืนขึ้นมาได้ด้วยกับตัวของมันเองเมื่อได้รับการดูแลที่ดี แต่ในระดับลงลึกลงไปเนื้อในปอดเนี่ยฟื้นคืนไม่ได้แล้ว ฟื้นคืนไม่ได้ไอ้โคโรนาก็เป็นลักษณะแบบนี้ถ้าหากว่าวันไม่ตายวันนี้เกิดเราเป็นเรารักษาได้แต่ว่าอีกปีสองปีอีกห้าปีเราต้องตายเพราะสาเหตุนี้อินชาอัลลอฮ์เราได้ฟอดิลัตอานิสงส์เท่ากับการตายชะฮีด
อืม
อะไรมายืนยันเท่ากับการตายชะฮีดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัชชูฮะดาอุคอมซะตุน
ครับ
ผู้ที่ชะฮีดผู้ที่ชะฮีดหมายถึงว่าผู้ที่ได้รับผลบุญสถานะเท่ากับชูฮาดะของการตายชะฮีดนั้นมีอยู่ห้าประการด้วยกันหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันมะตออูน สองอันมะบตูนสามอันกอรีกอันกอรีกุสี่ซอฮิบุลฮะดัมห้าอัชชะฮีดุฟีซะบีลิลลาห์อ่ะเรามาดูนบีบอกว่าอะไรหนึ่งอันมะตออูนเลยอาจารย์อันแรก
ครับ
อันมะตออูนคุณคุณไหมตออูน
รออูน
คนที่เจอโรคระบาดตายด้วยโรคระบาดตายด้วยโรคระบาดอันนี้ชะฮีดเลยอันนี้ยืนยันเลย
ครับ
แถมอีกสี่อย่างเป็นความรู้ที่เราควรที่จะได้รับไว้ก็คือสองอันมะบตูน
อืม
มะบตูนมาจากคำว่าบะตอนแปลว่าท้องมะบตูนหมายถึงคนที่เสียชีวิตอันเกิดมาจากเหตุโรคภายในช่องท้องทั้งหมด
อืม
อุลามะส่วนหนึ่งอธิบายว่าอันมะบตูนตรงนี้เนี่ยหมายถึงผู้หญิงที่เสียชีวิตด้วยการตั้งครรภ์หรือว่าคลอดบุตร
อืม
อ่ามีไหมเขาเรียกว่าตายทั้งกลมเราเคยได้ยินไหมเสียชีวิตขณะที่กำลังคลอดบุตรมีไหมมีลักษณะแบบนั้นหรือบางคนเป็นมะเร็งอาจารย์เป็นมะเร็งเกี่ยวกับภายภายลำไส้มะเร็งกระเพาะปัสสาวะในมะบตูนในช่วงท้องทั้งหมดเลยทั้งแพทย์เขาเรียกว่า
อืมอืม อืม ลำไส้ อืม ครับ
จี ไอ เขาเรียกว่าข้างในของในท้องเนี่ยจะรวมไว้ทั้งหมดเลยเป็นมะเร็งตับเป็นลักษณะแบบเนี้ยมะบตูน
ครับครับ อืม อืม
อดคนพวกนี้ต้องอดทนมากเลยแต่ว่าเป็นแล้วไม่ใช่ว่าตีโพตีพายนะแต่ว่ารักษาตัวแล้วก็ซอบารยอมรับในการกำหนดของอัลเลาะห์ตะอาลาได้รับผลบุญเท่ากับการตายชะฮีดสามอันกอรีกูกอรีกหมายถึงอะไรคนที่จมน้ำ
ครับ อืม อืม
คนที่จมน้ำตายเนี่ยตายชะฮีดนะบางทีไปเล่นไปเล่นน้ำอยู่แล้วสุดท้ายตาย นั่นแหละตายชะฮีดพี่น้องซอฮิบุนฮะดัมซอฮิบุนฮะดัมหมายถึงว่าคนที่โดนของหนักทับ
อืม อ๋อ
ตาย นั่งนั่งพูดกันอยู่ในสตูอาจารย์มูอาดกับผม
บ้านถล่มตึกถล่มลงมาหลอก
ฝ้าถล่มลงมาโอ้โหหล่นมาอาจารย์มูอาดกับผมเรียบร้อยนะตากล้องอยู่ตรงนี้ไม่ทันดูช่วยไม่ทันไม่เป็นไรผมจะบอกตากล้องไม่เป็นไรผมตายชะฮีดแล้วอาจารย์มูอาดตายชะฮีดแล้ว
ครับ <laughs> ตายแล้วตายแล้วลุกขึ้นมาบอก
เออบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
รออาจารย์มาลองดีใช้ได้บอกไว้ก่อนนะโอเค
สมมุติเป็นแบบนี้อยู่ในบ้านพี่น้องฮัลโหลนอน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 อยู่ฝนมันตก
อืม
ฟ้าหล่นมาทับตายตายชะฮีด
อืมตายจะเหตุแล้วนะฮะ
เคยมีอุลามะถามอีกอาจารย์ อุลามะถามมีคนถามมาถามมาว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุ
ครับ อืม
อยู่ในรถยนต์
รถยนต์รถชนกันอ่ะ
แล้วเกิดการอัดก๊อปปี้เลยอาจารย์ปั้มชนกันเคยเห็นไหม
อืม ครับ
รถจอดอยู่รถประสานงาชนตุ้มตายหรือว่าไปจอดอยู่หลัง
อืม
รถบรรทุก
อืม
ไอ้รถบรรทุกมาข้างหลังเบรกไม่ทันชนตุ้มตาย อุลามะท่านนี้เขาบอกว่าอ้างถึงตรงนี้เหมือนกันซอยบุญฮะดัมโดยหวังว่าจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้เหมือนกัน
อืม อืม ครับ แล้วก็อันเดียวกันก็คือการตกจากที่สูง
อืม
อย่างอ่าตาตีสมมติตาตี
อ่าอ่า
อ่าตาตีเนี่ยอาชีพเก็บต้นมะพร้าวอ่าก็ปีน
อ่า อืม เก็บลูกมะพร้าว
เก็บลูกมะพร้าวตกลงมาตายนะฮะชะฮีด
อืม อืม อืม
นั่นน่ะปตีนี่มุสลิมด้วยนะ
นะ อ๋อ
อัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์
ตกลงมาก็ตายนะครับ
อืมเนี่ย
แล้วก็ได้ชะฮีดไป
อัลลอฮฺตะอาลาตอบแทนให้และอย่างสุดท้ายอัชชะฮีดุฟีซะบีลิลละห์ผู้ที่ออกรบในสงครามของอัลลอฮฺตะอาลาห้าประการตรงนี้วันนี้ถ้าหากเราเป็น
ครับ อืม
เราเป็นเนี่ยมันหมายถึงว่าวันนี้เราอยู่อย่างการยอมรับในกอดอกอดัดของอัลลอฮฺ
อืม
วันนี้เราจะไม่ฆ่าตัวตายพี่น้องเราถูกสั่งเลยเราอย่าฆ่าตัวของเราอย่าทำร้ายชีวิตของเราวันนี้อัลลอฮฺตะอาลา
ครับ อืม
ให้มันเกิดขึ้นแล้วป้องกันแล้วอาจารย์ใส่แมสทุกวันล้างมือตลอดทำไมวันนี้ฉันยังเป็นอยู่แต่ถ้าเป็นแล้ววันนี้เราต้องเชื่อมั่น
ครับ อืม ครับ
ว่าคนที่ให้เป็นคืออัลลอฮ์และคนที่จะรักษาคืออัลลอฮ์เราต้องนึกถึงเลยมาอัซลลอฮุดาอันอิลลาบิดาวาอินอัลลอฮ์ตาลาจะไม่ส่งโรคลงมาอิลลาบิดาวาอินเว้นแต่จะส่งมาพร้อมกับอะไร
อืม ยารักษา
การรักษายารักษาโรค
ครับทีนี้เนี่ยฮะสิ่งที่จะมายืนยันว่าการเป็นโรคระบาด นะแล้ว ถ้าสมมติเสียชีวิตด้วยกับโรคระบาดนั้นเนี่ยถือว่าได้รับชะฮีดนะฮะก็มีหะดีษนะครับรายงานจากท่านบุคอรีเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ได้เขียนเอาไว้ได้บันทึกเอาไว้นะครับว่าอัตตออูนชะฮาดะตุลลิกุลลิมุสลิมินการโรคหรือโรคระบาดเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม
นะ ก็คือ ทำไมสำหรับอ่าเป็นชะฮาดะห์ก็คือเป็นชะฮีดสำหรับทุกๆคนที่เป็นมุสลิมถ้ามุสลิมหมายความว่ามุสลิมคนไหนก็ตามที่เขาเป็นโรคระบาดแล้วก็เสียชีวิตลงเนี่ย
อืม อืม
แน่นอนเขาได้รับชะฮีด
อืมอันนี้ตรงตัวเลยชัดเจนเลย
นะครับ อันนี้ก็มีหะดีษยืนยันตรงตัวชัดเจนเลยบันทึกในบุคอรีด้วย
อืม อืม
นะฮะมีหะดีษหนึ่งอาจารย์ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นะได้บอกกับซอฮาบะห์เอาไว้นะ
อืม
นะซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง ว่าแท้จริงไอ้โรคระบาดเนี่ยมันก็คือบทลงโทษอันหนึ่ง
อืม
นะซึ่งอัลลอฮ์เนี่ยได้ส่งลงมา ให้กับคนที่พระองค์นั้นประสงค์ให้เขาประสบกับเคราะห์กรรมอันนั้น
อืม ครับ
แล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเหมือนกันได้ทำให้โรคระบาดเนี่ย ไอ้การโรคที่เขาประสบเนี่ยเป็นความเมตตากับผู้ที่พระองค์ทรงคือผู้ที่เขาศรัทธานะ
อืม
คือเป็นความอัลลอฮ์เนี่ยได้ให้มาเป็นบทลงโทษที่เขาเรียกว่าเหมือนกับคนมุสลิมอ่ะถ้าเหมือนกับเป็นไข้ธรรมดา
อืม ครับ
เหมือนกับเขาประสบแผลบาดแผลนะฮะ
อืม
แล้วเขาเจ็บป่วย
ครับ
นะฮะแต่อันเนี้ย เป็นความเมตตาที่เหนือกว่านั้น
อ่า
คืออันเนี้ยมันเป็นโรคระบาดไง
ครับ
ใช่ไหมพอเขาประสบกับโรคระบาดแล้วเนี่ยฮะ เขาจะได้รับภาคผล ความเมตตาอันมากมายจากอัลลอฮ์ก็ต่อเมื่อเขานั้นอดทน
อืม
นะ คีเวิร์ด มันก็คือการอดทนนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็หวังในความโปรดปรานของอัลลอฮ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านนบีก็บอกอีกว่าให้เขารู้ไว้นะว่าสิ่งที่เขาประสบนั้นน่ะอัลลอฮ์จะบันทึกความดีให้กับเขาเท่ากับผู้ที่ตายชะฮีดอันนี้ยืนยันหะดีษต้นเมื่อกี้เลย
ครับ
นะครับว่า ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตายเพราะโรคหัวใจนะครับไม่ได้ตายเพราะว่าการตกต้นไม้ตายเฉยๆนะตกต้นไม้ก็เป็นชะฮีดนะแต่อันเนี้ยพูดถึงเรื่องของการเป็นประสบโรคระบาด
อืม อืม ครับ อืม
ซึ่งมีความทุกข์ทรมาน
อืม
เวลาประสบแล้วเนี่ยนะบางคนหายใจไม่ออกบางคนถ่ายท้องหนักมาก
อืม อืมใช่
นะฮะ อาเจียนเป็นเลือด
อืม
เราจินตนาการไม่ออกหรอกว่าความรู้สึกณตอนนั้นของคนที่เกิดประสบโรคเนี่ยมันเป็นยังไงมันเจ็บปวดแค่ไหน
อืม อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาประสบเนี่ยแล้วเขาอดทนเขาหวังว่าอัลลอฮ์จะตอบแทนเขา
อืม อืม
นะ keyword มีสองอัน
อืม
อันแรกคืออะไรอดทน
ครับ
สองหวังว่าอัลลอฮ์จะเมตตาโปรดปรานเขา
อืม
นะครับนั่นแหละอัลลอฮ์ให้เขาได้รับชะฮีด
อืมใช่ใช่
รับชะฮีดหมายความว่าไงภาคผลของการอดทนและเขามุ่งหวังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เขาได้รับผลบุญเหมือนกับคนที่ออกสนามรบไปต่อสู้เพื่อสงครามศาสนา
อืม อืม
นะครับ
ครับผมดังนั้นเป็นสิ่งที่มุสลิมเนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้รับการตอบแทนในทุกสิ่งเลย
อืม
วะมัยยะมันมิสกอละซัรเราะตินค็อยรอยะเราะ
ค่อยรอยะรอ
วะมัยยะมันมิสกอละซัรเราะตินชัรรอยะเราะ
ครับ
อันนี้ยืนยันชัดเจนใครก็ตามที่ทำความดีแม้มันจะเล็กเพียงผงธุลีเดียวแม้อะตอมเดียวเขาจะได้เห็นมันเช่นกันที่ทำความผิดแม้มันจะเล็กน้อยแค่ไหนเขาจะได้เห็นมัน
อืม
หมายความว่าจะได้รับการตอบแทนดังนั้นวันนี้สิ่งที่เราเป็นอยู่ไม่ต้องห่วงเลยอัลลอฮฺตะอาลานั้นบอกเล่าผ่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาให้กับเราแล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งอาจารย์
ครับอาจารย์
มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่น่านำมาวิเคราะห์หรือว่ามาเล่าสู่กันฟังอาจารย์ว่าวันนี้ถ้าหากว่าเกิดโรคระบาดในสังคมที่เราเป็นอยู่แล้วเนี่ยเราจะดูแลตัวเรายังไง
อืม อืม
เราจะอยู่ อย่างเขาเรียกว่าอะไร เช้าชามเย็นชามหรือว่าเราจะต่อสู้กับชีวิตของเรายังไงเป็นนะฉันก็เป็น
อืม
ก็โอเคตายชะฮีดใช่ก็เหมือนกับการที่ผมบอกว่าลายุซีบะนาอิลลามากะตะบัลลอฮุลานาอายะฮ์กุรอานอันนั้นน่ะ
ครับ
เราเชื่อว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เราเป็นอะไรมันจะเป็นถ้าเรากำหนดมันจะไม่มีอะไรมาประสบกับเราเลยเว้นแต่ที่กำหนดแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะอยู่แบบเช้าชามเย็นชามจะเป็นยังไงก็ได้นะครับเราจะอยู่กันยังไงมันมีเรื่องที่น่านำมาพูดคุยกันก็คือครั้งหนึ่งในสมัยคอลิฟะห์
อืม
อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันฟารูกนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ นำทัพไปยังเมืองชามอาจารย์
ครับ
ได้นำทัพไปเมืองชามไปทำอะไรชามก็คือซีเรียในในปัจจุบันแต่ในอดีตเนี่ยชามเนี่ยเป็นจักรวรรดิชามคือครอบคลุมทางด้านเหนือของ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่าวอาหรับทางด้านบนทั้งหมดเลยก็คือท่านอุมัรเนี่ยยกทัพไป
อืม
ยกทัพไปโดยที่ มีทหารมุสลิมอยู่ที่นั่นอยู่แล้วซึ่งแม่ทัพเนี่ยเป็นอามิรุนเยชอยู่ที่ตรงนั้นแล้วเนี่ยคือท่านอุบัยดะห์บินจัรรอห์
อืม
อุบัยดะห์บินจัรรอห์พี่น้องอุบัยดะห์บินจัรรอห์รอฎิยัลลอฮุอันฮูท่านนี้คือหนึ่งในบรรดาสิบคน สิบคนที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า
อัลมุบัชชิรีนบิญันนะห์
จะเข้าสวนสวรรค์นะอัชรมุบัชชิรอต
ครับ อืม
ที่จะเข้าสวนสวรรค์ตั้งแต่อยู่ในดุนยามีข่าวดีมาเลย มีข่าวดีมาเลยอุบัยดะห์บินยะรอฮ์อยู่ที่นั่น
อืม
อุมัรได้นำทัพไปได้นำทัพไปเพื่อจะไปรบกับใครไปรบกับโรม
อืม
ไปรบกับโรมแต่พอเวลาไปถึงชามปุ๊บเนี่ย ได้รับแจ้งข่าว บอกว่าที่ที่เราอยู่ตรงเนี้ย ในบริเวณเนี่ยคือมีโรคระบาดเกิดขึ้น
อืม
โรคระบาดอย่างที่เราที่อาจารย์มูอาดบอกมันมีอยู่เนืองๆอยู่แล้วไม่ได้เพิ่งมาเกิดในยุคเราโคโรนาแต่ก่อนนี้ก็อะไร
ครับ อืม
ก่อนนี้ไข้หวัดไอ้วัวบ้า
โอซา
โรคซา
นกเมิร์ส
โรคเมอร์สมีเต็มไปหมดเลย
นะ
สมัยซอฮาบะห์ก็มี ท่านอุมัรเนี่ยไปอยู่ถึงตรงนั้นปุ๊บได้รับข่าวแบบนี้ ท่านอุมัรนี่ทำยังไง เรียกประชุม ปรึกษาหารือเรียกประชุมไม่ได้ว่าเก็บอมเงียบเฮ้ยมีโรคระบาดเหรอนะเป็นผีน้อยเลยหลบมาเงียบไม่ได้เข้าไปตรวจรักษาเพนไปไหนต่อไหนไม่เรียกประชุมกันปรึกษาหารือกันเรียกใครมาคุยบ้าง
อืม
เรียกชาวมุฮาจิรีนมา เรียกชาวอันซอรมาที่แรกเรียกชาวอันซอรมาก่อน
อืม
เรียกชาวอันซอรมาคุยกันก่อน ชาวอันซอรก็เห็นต่างกัน ฝ่ายหนึ่งก็บอกเราต้องกลับนะ อีกฝ่ายหนึ่งบอกเราอยากกลับนะ อีกพักหนึ่งท่านอุมัรก็เรียกชาวมุฮาจิรีนมาซอฮาบะห์ที่เป็นมุฮาจิรีนเรียกมา ก็เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย กลุ่มหนึ่งก็บอกอยากกลับอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกต้องกลับเห็นต่างกันก็หนักใจท่านอุมัรหนักใจจะทำยังไงในการที่เราอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้เราจะทำยังไง
อืม อืมอืมจะตัดสินยังไงเนี่ยนะ
เราจะดำเนินชีวิตอยู่ยังไง
อืม
ในตอนนั้นน่ะมีซอฮาบะห์คนหนึ่ง มีซอฮาบะห์คนหนึ่งที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยในตอนที่ปรึกษาแต่มาทีหลัง
อืม
มาทีหลังแล้วก็รู้ว่าท่านอุมัรกำลังต้องการที่จะตัดสินปัญหาในเรื่องของตัวนี้โดยยังหาข้อยุติไม่ได้ คือท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟรอฎิยัลลอฮุอันฮุ บอกว่าฉันอินดีอิลมุนซะมิอตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันนั้นมีความรู้ฟีฮาซาฉันมีความรู้ในเรื่องตรงนี้อยู่
อืม
มีความรู้ในเรื่องตรงนี้ฟังนะ ท่านซอฮาบะห์เขาพูดฉันมีความรู้ในเรื่องตรงนี้อยู่ไม่ได้หมายความว่าความคิดเห็นของตัวเอง คนเราพอเวลาจะพูดเรื่องอะไรก็ตามตอนนี้กำลังพูดเรื่องอะไรซอฮาบะห์ระหว่างซอฮาบะห์เขาคุยกันเรื่องอะไรพี่น้องเขาคุยกันเรื่องโรคระบาด
อืม
ฟังฟังดูเหมือนเรื่องของโลกใบนี้ไม่เกี่ยวกับศาสนาไหม
ไม่นะก็ทุกอย่างเนี่ยล้วนแต่โยงเข้าเรื่องศาสนาได้เห็นไหม
ทุกอย่างใช่
เรื่องการปกครองพี่น้อง
อืม
ท่าน ไซนาอุมัร
อืม
สอนให้เราเห็นเลยว่าท่านปกครองยังไง
อืม
ท่านไม่ได้ว่าจะเป็นคนที่เด็ดขาดโดยที่ว่าไม่ฟังเสียงใครเห็นไหม
อืม ครับ
ท่านเรียกมาประชุม
เรียกมาประชุม
แล้วเมื่อเห็นความเห็นของซอฮาบะห์แต่ละฝ่ายเนี่ย
อืม
มีการแตกแขนง
เห็นเห็นต่าง
เห็นต่างกันในเรื่องของการให้เหตุผลต่างๆนะฮะ
อืม อืม
แบ่งเป็นสองฝ่ายคนหนึ่งบอกโอเคคนหนึ่งไม่โอเคนะ
อืม
กลับอยู่ เนี่ยมันแตกเป็นสองฝ่ายอย่างนี้
ใช่
มันจะต้องมีคำตอบให้กับ
ใช่
คำอ่าข้อตัดสินนี้
แล้วทุกคนแล้วทุกคนตามผู้นำ
ครับ ครับ
ท่านอุมัรเนี่ยยังไม่ตัดสินอะไรทั้งสิ้นเลย
อืม
เรียกมาปรึกษาทั้งหมดเลย จนกระทั่งว่าท่านอับดุลเราะห์มานบินอัฟได้มาบอกว่าฉันมีความรู้ในเรื่องตรงนี้
อืม
ท่านอุมัรอับดุลเราะห์มานบินอัฟไม่ได้บอกว่าฉันมีความรู้ในเรื่องทำยาสมุนไพร ฉันมีความรู้ในเรื่องของการที่จะรักษาเปล่า มาบอกหะดีษนบีย้อนกลับไปหานบีดูดิยุคนั้นซอฮาบะห์ยุคนั้นนะอาจารย์เป็นยุคที่ถูกเรียกว่าเป็นยุคทองอ่ะเพราะว่ามีเรื่องอะไรกลับไปหาดูอิสลามบอกว่าไงนบีในยามที่มีชีวิตอยู่เนี่ยทำยังไง
อืม
ท่านอับดุลเราะห์มานบินอาฟบอกว่าอิซาซะมิอตุมบิฮิบิอัรดิน
อืม
เมื่อท่านทั้งหลายนั้นได้ยินข่าวหมายถึงว่า ข่าวในเรื่องของโรคระบาดบิอัรดินเนี่ยในที่ที่ใดที่หนึ่งอยู่เนี่ยลาตักดิมูฮาอย่าได้ไปที่นั่นนะ
โรคระบาด อยู่อืม อืม
อ่าถ้าหากว่าท่านนั้นอยู่อิซาวะกะถ้าหากว่าท่านนั้นอยู่ตรงนั้นนะแล้วมันดันเกิดโรคระบาดอยู่ลาตักดิมูฟิรอรอนมินฮา
อืม
อย่าได้หนีออกมาอย่าได้ออกมาจากเมืองนั้นโดยการเพ่นหนี ท่านอุมัรได้ยินคำตอบของท่านอับดุลเราะห์มานบินอัฟรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้บอกเอาไว้ตรงนี้ปุ๊บท่านอุมัรทำไงรู้ไหม ท่านอุมัรกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ยิ้มท่านอุมัรอัลฮัมดุลิลลาห์
อืม
แล้วก็อะไรอพยพออกเลยพาเหล่าทหารออกตัดสินเลยว่าจะพาเหล่าทหารออก
อืม
พอเวลาตัดสินแบบนั้นปุ๊บแม่ทัพในกองคนนั้นก็คือท่านอุบัยดะห์บินญะรอห์ท่านอุบัยดะห์บินญะรอห์เนี่ยมาหา มาหาท่านอุมัร อาฟิรอรอน
อืม
อาฟิรอรอนมินกอดริลละห์ได้ถามท่านอุมัรบอกว่าเราจะหนี เราจะหนีจากการกำหนดของอัลลอฮ์หรือ ใช่ไหม
อืม
เพราะว่า มันเป็นแล้วตรงนี้เนี่ยทำยังไงหมายถึงว่าลักษณะทิศทางของท่านอุบัยดะห์บินญะรอห์เนี่ยจะรบต่อจะอยู่ต่อ
คือ ครับก็คือว่าอัลลอฮ์เนี่ยกำหนดมาแล้วว่าเนี่ยเราอุตส่าห์ให้เดินเอ่ออัลลอฮ์อุตส่าห์ให้มาจนถึงยันนี้แล้วเนี่ย
ให้มาแล้ว อยู่ตรงนี้แล้ว
จะกำชัยชนะอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าบุกเข้าไปตอนเนี่ยกำลัง
อืม
อ่อนเปลี้ยเพลียแรงเลยละ
อ่า
ต้องชนะแน่นอน
ใช่
นะอัลลอฮ์กำหนดอย่างเงี้ยเราต้องได้รับชัยชนะแน่นอนมั่นใจมาก
อ่า ใช่
นะครับแต่ว่า
ท่านอุมัรเนี่ยฟังบอกว่า
ครับ
ท่านอุมัรเนี่ยฟังท่านอุบัยดะห์บินญะรอห์ที่เป็นแม่ทัพในกองเนี่ยบอก
ครับ
แบบนี้จะหนีออกจากกอดัรของอัลลอฮ์การกำหนดของอัลลอฮ์ตาละดูนะพี่น้องมันเป็นแง่คิดในการดำเนินชีวิตนะท่านอุมัรบอกว่านะอาม
อืม อืม
นะฟิรุมินกอดริลละอิลากอดริลละ
อืม
นะฟิรุมินกอดริลลาฮิอัลวะบะ อิลากอดริลลาฮิอัสสลามะ
มาชาอัลลอฮ์
บอกว่าอะไรใช่เราจะหนีจากกอดัรของอัลลอฮ์หนึ่งไปสู่อีกกอดัรของอัลลอฮ์ตาลาหนึ่ง หนีจากกอดัรหนึ่งไปสู่อีกกอดัรหนึ่ง
อืม
นะฟิรุมินกอดริลลาฮิลวะบะ เราหนีจากกอดัรของอัลลอฮฺตะอาลาที่กำหนดในเรื่องโรคระบาดนี้หนีออกไปสู่กอดัรหนึ่งของอัลลอฮฺตะอาลาที่ปลอดภัยกว่า ดังนั้นท่านอุมัรทำไมถึงกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์มาอาจารย์
ครับ
ในตอนที่ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอามาบอกหะดีษนี้ท่าน ท่านอุมัรเนี่ยอะไร ยิ้มกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์เพราะว่าอะไรเขามีความเข้าใจ
อืม
ลาตัครุจูมินฮาฟิรอลาตัครุจูฟิรอรันมินฮาอย่าได้หนีออกมาอย่าได้หนีออกมาท่านอุมัรบอกท่านอุมัรรู้เลยเราออกมาจากที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดในเรื่องของวะบะโรคระบาดเอาไว้ไปสู่การกำหนดของอัลลอฮฺตะอาลาที่อะไรที่มันปลอดภัยหมายความว่าอะไรวันนี้เป็นอยู่จะไม่สบายอะไรก็ตามไม่ต้องเป็นโรคระบาดก็ได้นะเราไม่สบายอยู่ไม่ใช่จะเป็นก็เป็นแต่ไม่ดูแลตัวเอง
อืม ครับ อืม อืม
คนในบ้านเนี่ยโอ้โหอยู่กันลำบากลำบนเลยอัลลอฮ์เกิดมาจนก็อยู่กันไปก็ไม่
ครับ
ไม่ได้พยายามที่จะแสวงหาริสกีอยู่ในบ้านอัลลอฮ์บ้านเรามันไม่มีความรู้อะไรจะไปทำงานสู้อะไรเขาได้ก็ไม่เคยที่จะส่งลูกเรียนลูกศึกษาเราอยู่กันแบบนี้ไม่ได้ชีวิตผู้ศรัทธาพี่น้องจะต้องไปสู่การกำหนดของอัลลอฮ์ตะอาลาที่ดีกว่าแน่นอนอัลลอฮ์ตะอาลากำหนดสิ่งหนึ่งไว้สำหรับสิ่งหนึ่งที่เหมาะสมเสมอเหมือนกับการที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นกำหนดนรกไว้กับคนชั่ววุกูดูฮันนาสุวันฮิจาเราะห์
ครับ
ไอเรื่องของไฟนรกเนี่ยเชื้อเพลิงมันคือมนุษย์แล้วก็หินมนุษย์ที่ดื้อดึงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลัยฮามาลาอิกะตุนกิลาซุนชิดาดลายะซูนัลลอฮุมาอะมะรอฮุมยัฟอะลูมายุมารูนมาลาอิกะฮ์ตรงนั้นมีมาลาอิกะฮ์ด้วยในอายะห์นี้อัลลอฮ์ตะอาลาเล่าเลยในนรกนั้นมีมาลาอิกะฮ์ที่เกี่ยวกาดและ
มนุษย์และก็หิน ครับ อืม อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรอาจารย์ที่เกี่ยวกาดและแข็งขันยิ่งในการที่จะดูแลนรก
อืม
เขานั้นปฏิบัติเขานั้นไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ตาลาสั่ง นั้นชีวิตของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้แก้ไขได้ เหมือนกับเรื่องราวที่ได้นำเล่าให้กับพี่น้องเนี่ยอาจารย์
ครับ ครับสิ่งที่อาจารย์วารอกได้เล่าให้ฟังเนี่ยได้
อืม
อ่าสะท้อนแง่มุมหนึ่งซึ่งอ่าอิสลามเนี่ยได้ บ่งชี้เอาไว้ว่าเมื่อเกิดโรคระบาดเนี่ยต้องป้องกัน
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปหามัน
อืม
นะไม่ได้เป็นตัวที่ไม่ใช่คนที่จะนำตัวเองไปสู่โรคระบาดนั้น
อืม
นะหมายความว่าถ้าในทุกวันเนี่ย เราอยู่ของเราดีๆอยู่
ครับ
นะเขาประกาศอยู่โครมโครมอะนะ
อืม อืม
เกาหลีเนี่ย
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
หลายประเทศอ่ะ
มาเก๊า
แล้วก็อะไรนะ
จีนอิตาลีอิหร่าน
อิหร่านเนี่ย
อืม
นะโอ้โหเขาประกาศกันโครมครามว่ามันมีการระบาดอยู่ในนั้น
อืม
เราจะไปทำไมล่ะใช่ไหม
อืม
เราก็เอาสิ่งที่เกิดขึ้นในในอดีตเนี่ยท่านอุมัรบอกว่าไม่เข้าไปฉันไม่เข้านะ
อืม อืม ใช่
นะทั้งทั้งที่ว่าเราเนี่ยจองตั๋วไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่
นะจองไว้เป็นเดือนแล้ว
อืม
นะจะบอกว่าเอ้ยอัลเลาะห์กำหนดมาแล้วฉันต้องไปตามตั๋วเนี่ยแหละ
อืม
คุณแคนเซิลเถอะเพราะว่าอะไร
ใช่
ไปก็ไปติดโรคระบาด
จริง
นะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันตัวของเราเนี่ยเป็นสุนัต และเป็นวาญิบให้กับตัวเราสุนัตหมายความว่าไงสุนัตที่ตามคำสั่งของท่านนบีไง
อืม ครับ
ใช่ไหมท่านนบีสั่งไว้หลายบทเลยนะว่าและอย่าได้เอาตัวผู้ป่วยไปรวมกับคนที่มีสุขภาพดีหมายความว่าถ้าเรา
อืม อื ม
ไม่ได้ป่วยเราจะไปปนกับคนป่วยเขาทำไม
อืม อ่าใช่
ถูกไหมสองนบีบอกว่าไงจงหนีโรคระบาดอ่ะให้เหมือนกับหนีสิงโต
อืม อืม อ่า
นะ ท่านนบีเปรียบเสมือนโรคระบาดเหมือนกับสิงโตมันคอยรอจะงาบเราอยู่แล้ว
อืม
แล้วเราจะโผล่เข้าไปให้มันงาบเราเหรอ
ใช่
หรือเราจะหนีออกมาจากมันก่อน
ไม่มีไม่มีตะอารุดหมายถึงตะอารุดหมายถึงข้อขัดแย้งกันนะที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าให้หนีไอ้ตรงนี้ใช้คำว่าตออูนเลยในหะดีษเนี่ยใช้คำว่าตออูนให้หนีเหมือนกับที่เราหนีสิงโตกับอีกอันนึงเนี่ยบอกว่าลาตัครุจูมินฮาตรงนี้ชัดเจนคือไม่ได้ขัดกันเองนะ
นะครับ ครับ ครับครับ อืม ใช่ครับ
หมายความว่าวันนี้เราเห็นสิงโตอยู่แล้วเห็นอยู่แล้ว ออกมาซะไม่ใช่ว่าขอไปใกล้ๆหน่อยไปไป
ไม่กินหรอกไม่กัดหรอก
ไปแถวนั้นไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับสิงโตไป
นะ สิงโตไม่กัดฉันหรอก
ไปเนี่ยโอ้โหเนี่ยไป ไปกินซูชินะไปกินซูชิเฉยๆไม่ได้ติดโรคหรอก
เรียบร้อย
เรียบร้อยสิไปเดินเนี่ยสิงโตไม่ได้กินมันก็ขย่ำเขาให้
ครับ
นะ
ทีนี้พี่น้องเวลาของเรามันก็ใกล้แล้ว
อืม
นะครับอยากจะฝากพี่น้องนะมันมีอัซการ์
ครับผม
ยามเช้ายามเย็นเนี่ยพี่น้องอ่านเป็นประจำมาป้องกันตัวเราไปอีกทางหนึ่ง
อ่าใช่ ครับผม
การป้องกันนะ ที่ดีที่สุดเนี่ยต้องทำร่วมๆกันหลายๆอย่าง
ครับผม
กันตัวเราอย่าไป ที่ที่เป็นเขามีโรคระบาดกันนะฮะล้างมือ อะไรตาอะไรของเราเนี่ยทำกินไอสิ่งที่มันสะอาด
อืม
นะครับและอย่าลืมขอดุอาอัซการ์
ครับผม
นะรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมันมีถ้อยคำ
อืม
หลายบทด้วยกันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับเราไว้นะฮะเอาบางอย่างก็แล้วกันเอาที่แบบเน้นๆเลยอ่ะ
ใช่ อืม อืม
นะก็คือท่านนบีได้สอนเอาไว้นะ
ครับ
นะอ่านสามครั้งยามเช้ายามเย็นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราอ่านกันทุกวันอยู่แล้ว
อ่านสามครั้งเช้าอ่านสามครั้งเย็นใช่ไหม
นะครับ
ต้นไหนอาจารย์
อะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามาตมินชัรริมาคอลัก นะจำได้ป่ะเนี่ยพี่น้อง
อีกทีอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะฟอได้ยินไม่ทัน
อะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามาตมินชัรริมาคอลัก
อืม
นะครับอันนี้ต้นหนึ่งนะเอาแปลคำแปลด้วยแล้วกันนะฉันขอคุ้มครองด้วยพระดำรัสของอัลลอฮ์ซึ่งมีความสมบูรณ์ยิ่งอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามาตนะครับ
อืม
มินชัรริมาคอลักก็คือขอดุอาให้อัลลอฮ์เนี่ยให้เราได้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างมันไว้ด้วยเถิด
อืม
นะครับอ่านสามครั้งเลยเช้าอ่านสามครั้งเลยตอนเย็น
อืม
นะครับและอีกอัน บิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมาอิวะฮุวัสสมีอุลอาลีม นะฮะด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ซึ่งไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในชั้นฟ้าและแผ่นดินจะทำอันตรายได้นะครับคืออัลลอฮ์เนี่ยไม่มีสิ่งไหนเลยทั้งบนชั้นฟ้าและบนแผ่นดินเนี่ยจะมาทำร้ายพระองค์ได้เลยนะฮะ
อืม อืม
ในขณะที่มีการกล่าวพระนามของพระองค์อยู่ก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ย ขณะที่เรา มีชีวิตอยู่เนี่ยเรากล่าวพระนามของอัลลอฮ์เนี่ยก็จะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยมาทำอันตรายกับตัวเราได้เพราะอัลลอฮ์คุ้มครอง
ครับอ่านสามครั้งเช้าอ่านสามครั้งเย็น
ครับและพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงรอบรู้ยิ่ง
อืม ครับผม
นะครับ อันนี้เนี่ย นะเน้นๆเลยนะพี่น้องท่องให้จำเลยอ่านทุกวันเลยนะครับ
ใช่ใช่ก็มันมีก็มีดูอานะหลายๆบทนะแต่ดูอาบทพวกเนี้ยจำง่าย
ครับ
แล้วก็ควรที่จะอ่านตลอดเวลา
อืม
บางทีเราดูอาอย่างดูอาที่บอกว่าที่เราจะได้ยินตอนโรคระบาดอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลบรอซี โอ้อัลลอฮ์โปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากโรค
อ่าโรคเรื้อน
เรื้อนบรอส
วัลจูนูน
วันยูนูนความวิกลจริตหมายถึงว่าเป็นบ้าอย่าขอได้เป็นบ้าเลยว่ายูซาม
ครับ อืม ครับ
โรคฝีดาษ
ครับ
นะโรคฝีดาษวะมินัซยีอิลอัสกอม
อัสกอมอืม
หมายถึงว่าโรคที่มันชั่วร้ายต่างๆที่อันตราย
ครับ อืม
ดูอาต่างๆนั้นเนี่ยขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราผู้ศรัทธานะถ้าหากเปรียบเป็นนักรบเราก็มีทั้งโล่และก็อาวุธนะพี่น้อง
ครับ
โล่คือตักวาอันวิกอยะแปลว่าการป้องกันตักวานั่นคือสิ่งที่ป้องกันเราไม่ให้ถลำไปสู่ความเลวทรามการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั่นแหละตักวาพี่น้อง
อืม ครับ
แล้วก็มีอาวุธพี่น้องมีอาวุธก็คืออัดดุอา
ดุอา
นะครับสุดท้ายนี้พี่น้องครับก็ฝากเอาไว้แหละเราอยู่กันด้วยการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่พร้อมกับการมอบหมายตรงนั้นเราก็ต้องผูกอูฐของเราด้วยเราอย่าผูกอูฐของเรา และก็ไม่ได้สนใจมันหรือว่าเราขี่อูฐมาแล้วก็ตั้งไว้โดยที่ไม่ผูก อูฐไงมันก็หายเหมือนกันวันนี้เราต้องดูแลสุขภาพเรานะโดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะดูแลเราอีกทีหนึ่งครับวันนี้รายการของเราดั๊บบิรคิดให้ตรงหลักการก็หมดเวลาลงแล้วผมมุบาร็อกนาคนาวาอาจารย์มูอาสรูมาจากลาพี่น้องไปด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร